ฟูก๊กอานแต่คนไทยก็เรียกก๊กอัน
ก๊กอานใช่ไหมคะ
คือเขาเป็นนักธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วก๊กอันเนี่ยเดิมอดีตนะ
อ่า
เขาเกิดที
ถ้าฟูก็น่าจะมี่
อะไรนะ
สัญชาติ
ที่เกาะกงเป็นคนสัญชาติจีนไหหลำกับ
เกาะกงของกัมพูชา กัมพูชา
กัมพูชา
อ๋อค่ะ
เติบโตทางธุรกิจมาเดิมเนี่ยเขาค้าของเถื่อน
อืมอืมค่ะ
นะครับผมกล้าพูดได้เพราะผมรู้จัก กลุ่มคน
อืม
ที่ให้ความรู้ตัวนี้เขาค้าของเถื่อนมาระหว่างไทยกัมพูชากับเวียดนาม
ค่ะ
จนมีธุรกิจเนี่ยมั่นคง
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด หลังจากมีธุรกิจมั่นคงแล้วคนก็มองว่าไอ้ที่เขาเจริญเติบโตทางธุรกิจเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ใครเกี่ยวข้อง
อืม
ดังนั้นทั่วโลกครับ
ค่ะ
คนที่จะกระทำความผิดกฎหมายได้ถ้ารัฐ
อืม
หรือผู้นำประเทศไม่สนับสนุนเติบโตไม่ได้
ค่ะ อืม
คนจึงมองว่าก๊กอันมีความสัมพันธ์กับตระกูลฮุนไง
อืมค่ะ
อันนี้มันสำคัญที่
ค่ะ